มาแล้วครับมานะครับทีมงานของช่างกุ๊กเพชรเกษม63ครับ วันนี้เรามีรถลูกค้า1คันนะครับวิ่งมานะครับ ลูกค้าแจ้งว่าพบเห็นคราบน้ำมันนะครับหกอยู่บน ใต้ท้องเครื่องหรือบนถนนที่จอดรถมาดูกันนะครับ เรามาให้ลูกค้าเห็นแล้วนะครับนี่คือเรายกขึ้นนะครับAltis 2014 ครับ เป็นเกียร์ CVT นะครับ รถตัวนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยคราบ น้ำมัน คราบตัวนี้ก็คือจารบีครับจารบีเมื่อโดนความร้อนแล้วมีการตีมากๆก็จะเป็นของเหลว พอเป็นของเหลวก็จะเป็นน้ำชนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับดูนะครับเนี่ยหยดกันเลยเนี่ยเห็นไหมครับ นี่อยู่ที่บ้านเป็นสีนี้ ลูกค้ามองว่าน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หรือเปล่าสรุปแล้วเป็นที่ยางหุ้มเพลาครับถึงได้บอกว่าให้ยกดูกันก่อนนะครับว่าตำแหน่งที่รั่วหรือมีน้ำมันหยดหรือมีคราบน้ำมันเนี่ยมันมาจากไหน ยางหุ้มเพลา ตำแหน่งของลูกค้ายางหุ้มเพลาอยู่ตรงนี้ นะครับนี่ครับนี่คือยางหุ้มเพลา ยางหุ้มเพลาในอันนี้คือหัวเพลาเสียบเข้าข้างในอาการวิ่งสั่นเร่งสั่นเหยียบเป็น180สั่นเนี่ยระวังหัวเพลาในหรือยางหุ้มเพลาตัวนี้มีปัญหาทำให้จารบีออกหมดปุ๊บเพลาคุณก็มีปัญหาได้เช่นกันแต่คันนี้เพลาไม่ได้มีปัญหาอะไรครับเราทดสอบวิ่งให้ลูกค้าแล้วปกติทุกอย่าง เราก็แก้ไขเรื่องยางหุ้มเพลาเอานะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นยังไงยางหุ้มเพลารั่วเห็นไหมครับเป็นคราบจารบีกระเด็นออกนี่คือหัวเพลาใน ครับหัวเพลาตัวนี้จะเสียบเข้ากับเกียร์นะครับจากเกียร์ก็ลงล้อ เห็นไหมครับล้อก็ส่งกำลัง โอเคหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับยางหุ้มเพลาครับเราใช้ของยี่ห้อแซมครับที่นี่เราเลือกเกรดญี่ปุ่นจารบีเราเลือกเป็นของโตโยต้าครับซีนเพลาขับเราก็ใช้ของแท้สเปรย์ตัวนี้เราไว้ล้างคราบน้ำมันนะครับ ทีมงานอู่ช่างกุ๊กเพชรเกษม63ครับยินดีรับใช้ครับซ่อมบำรุงที่เฉพาะทางดูแลเฉพาะจุดคันนี้เราแก้เรื่องยางหุ้มเพลาครับทุกอย่างจบแน่นอนชัวร์ 100% ราคาไม่แพงครับ